นะโมเม พุทธเตชะสารัตนัตยธรรมมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีลคากาสมุทาภูตุงคังคาจะสะพรัมบาชัยยาปสิทธิภวันตุเตชัยยาชัยยาธรานิธรานิอุตติอุตตินาทินาทิชัยยาชัยยาคาคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนนาเมรุราตพลนราชีชัยยาชัยยาคัมพีละสมพีนาเคนธานาคีปีศาจภูตการีชัยยาชัยยาทนนิมิตาโรคีชัยยาชัยยาสิงคีสุธาธานามุขชาชัยยาชัยยาวารุณนาโมคาสาตาชัยยาชัยยาจำปาทินาคากุราคันโทชัยยาชัยยาคัญชคนนาตุรงสุกราภูทรงเสีย เพียงคาทิปาชัยยาชัยยาวารุณนาโมคาสาตาชิตาชิตาเสนารีปุณณสุทิโนราดีชัยยาชัยยาสุขาสุขาชีวิชัยยาชัยยาธราณีตาเรสทาสุชัยยาชัยยาชัยยาธราณีสันตินสัทธาชัยยาชัยยามังกลาดรัญญาภวาเคชัยยาชัยยาวารุณนายาเคชัยยาชัยยาราคาเสสุราภูชเตชาชัยยาชัยยาพรหมเมนทกนาชัยยาชัยยาราชาทิลาสาชัยชัยยาชัยยาปัตตวิงสัพพังชัยยาชัยยาอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยาชัยยามเหสุโรหาโรหารินเทวาชัยยาชัยยาพรหมาสุราโคชัยยาชัยยานาโควิรุณหโควิรูปะโคจันทิมาราวิอินโทเจเวนะเตยโยจักุเวโรวารุณโนปิจาคิวายโยจาปาชุนโหกุมารโรตตราทโก อัทารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสาภาชัยยลาโมภวันตุเตชัยยธรรมโมจะสังโฆจะดัสปาโลจะชัยยกังเอเตนะชัยยเตเชนะชัยยโสทิภวันตุเต เตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยมังกาลังชัยโย ปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพทิมันเตปโมทิตาชัยยตถาพรหมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถานานาคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสรามมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสากยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยานสุชยมังกะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปัตวิโปกะเลอภิเสเกสาพพุทธานังอังคปัตโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิตทังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโน กัมมังปณิทิเตปะทะขินาปะทะขินานิกัตตวานรพันตาเทปะทาคิเนเตอัทรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสนีอโรคาสุขิตาโหตสหสะเพหิยาติปิสุนันตุพนตุเยเทวัตสมิงทาเนอธิกตาเทคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาราคันตุสัพพสันตานังราคันตุจินสาสนังยากาติปัตตนาเตสังสาเพปุเรนตุมโนราธายุตตการเรปวัตสันตุวัตสังวัตสาวลา การโรคาจุปัตถวะเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังจิตติสุขังอรหันตุยาธารัง อิติจุลชยาสิทธิมังกลังสมันตัง